เข้า
หลวงพี่ได้แล้วมาครับรัฐบาลไทย
แม่นขอมื้อวันพระ
ครับ
ใหญ่มื้อนี้ล่ะวันพระใหญ่มื้อ
เขียนไปนั่งเอาคือเก่าบ่ครับหลวงพี่
แม่น บ่ได้ลงไปล่างดอกมันฝนตกมันชื้น
อ๋อ อันนี้กุฏิม่วนมาครับ
แม่น
รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะหลวงพี่เนาะ
โดด
หลุดหลุดหลุดแต้มหนึง แม่นบ่
อืม เดี๋ยวก็เตรียมเย็น
ครับ
สุยหน้าสุยหลังยินบ่ครับ
แม่น
โอ้ย งวดนี้จะสุยเด้อ พระอาจารย์
บ่อยากให้สุยดอกว่าแต่มันอยากเป็นหยังมันสุยหน้าสุยหลัง
งวดนี้ยายมันสุยงวดนี้
เอาตรงๆอาจารย์
อืม
หลวงพี่
หลวงพี่หลวงพี่สวยด้วยพี่
อืม
อืม
เพิ่นเขาจะเปลี่ยนชื่อให้
สิดินนี่กิน มันจะดินนี่หา
เออ
หลวงพี่สวยติ
มามาเขียนให้
สมุดปากกามาสิ
นะครับพี่น้องรอแป๊บนึงนะครับ
วันที่วันที่หนึ่งเนาะ
วันที่หนึ่ง ครับ
วันที่หนึ่ง
หนึ่งสิงหาเด้อพี่น้อง
อืม
พระอาจารย์บ่มีนิมิตฝันบ่ครับ
บ่
หลวงพี่เสียงเสียงไปได้มาก
บ่ได้เสี่ยง เสี่ยงแล้วแต่ว่านั่น บ่ได้เสี่ยงมันฝันอยู่
ครับ
อืมมีเหล็กฝันนั่น
มาได้เลย
ฝันฝันนั่นนั่น
เออว่าคนฝันไปนั่นนี่คือ
ฝันนั่นเห็นนั่นนั่น ว่าได้ไปขี่มอไซค์ขี่มอไซค์คันทิพย์อยู่เรือน เป็นพระนี่ล่ะไปขี่มอไซค์ อืมขี่มอไซค์ป้ายทะเบียนนั่นมันนั่น อิหยังหกสามศูนย์บ่
ครับ
ป้ายทะเบียน ยายถามยายว่าหกสามศูนย์ว่าซั่น
หกสามศูนย์
แม่น
เก้าห้าศูนย์
อืม
โอ้ยบ่ได้กลับ
มีเก้าอีกแล้ว
บ่ได้ปีนหัวลงอีกบ่เนาะบาด
มีเก้ากับหกคือเก่า
พิมพ์ อืม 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 อ่า
อันนี้ลูกผมเลย วันนี้มีเก่าอยู่บ่อันนี้พี่
แม่น
มีเก่าก็ต้องมีหก
วงกลมแดงดี
ค่อนข้างที่หลายตัวแล้วมันทั่วนี่เนาะ อืมครับ
ที่
เก้าห้า
เลขที่นั่งนั่งเอาได้เก้าหาศูนย์บ่หลวงพี่
แม่น
ตัวใดมาก่อนหลวงพี่
มันเห็นเห็นเห็นมาจั่งซี้โลดมันขึ้นขึ้นมาเห็นเป็นจั่งซี้โลดนะ
พร้อมกันได้บ่
แม่น เป็นมันเป็นเป็นสามตัวเป็นสองตัวโลด
อ๋อขึ้นมาแบบนั้นเลย
เป็นคู่ไผคู่มันขึ้นมาเลยสิ
แม่นมันมันมันบ่ได้ไหลมันมันบ่ได้ไหลมาทีละตัวนะมันมันขึ้นมาเป็นชุดเป็นชุดโลดแหม
ครับ
เพราะว่าค่อยสิ
เก้าห้าศูนย์เลยบ่ครับ
แม่น
เก้าสาม
สามหกสามเพิ่นกลับให้หมดแล้วเด้อพี่น้อง
ครับครับหัวให้นำแล้ว
หลวงพี่เพิ่นกลับให้พร้อมเรียบร้อย
เลขนั่งสมาธิ
เก้าห้าศูนย์หรือจะศูนย์เก้าห้าก็ได้ เอาก็ ลูกตัดให้นำแล้วล่ะกับเก้าสาม
มันตรงความฝันบ่หลวงพี่
แม่นตรงความฝันพร้อมฝันว่าได้ ไป ขับเป็นพาไปขับรถมอไซค์ว่าซั่น มอไซค์ ป้ายทะเบียนมันเพิ่นหกสามศูนย์
สามศูนย์มันเป็นความฝันเนาะหลวงพี่
แม่น
สามศูนย์มันสิออก
ตัดออกตัดออกมาก็มีหกศูนย์หกสาม
อืม
นี่
บ่มีแต่สามศูนย์
แม่นมีแต่สามศูนย์ เก้าสามก็ได้หกสามก็ได้
ครับ
อืม ว่าเก้ากับหกลูกจะย้ำตลอดดอกมันตัวเดียวกัน ลูกเลยกลับหัวให้นำ
ผมมีเก้าต้องมีหกสิ
ตัวมัก ตัวมักตัวชอบของพี่ตัวใดบ่ครับ
เก้าสามกับเก้าห้า
เก้าสามเก้าห้า
รัฐบาลไทยเด้อรัฐบาลไทยเก้าสามเก้าห้า
อุโอ
ต้องไปพิจารณากันเบิ่งพิจารณาเป็นแนวทาง
ครับ
งวดที่ผ่านมาหลุดแต้มหนึ่งทีหลวงพี่
แม่นมีแต่ละแต้ม
งวดนี้อย่าให้หลุดได้อครับงวดนี้ งวดนี้นั่งได้ตัวใดครับงวดนี้
เก้าห้าศูนย์กับเก้าสาม
วันนี้นั่งได้เก้าห้าศูนย์กับเก้าสาม
แม่น
หลวงพี่โต้ง วันที่หนึ่งสิงหา
เก้าห้าศูนย์กับเก้าสาม
หลวงพี่มั่นใจว่ามัน
ถามว่ามันบ่ลูกก็มันมันทุกงวดนั่นล่ะ
ครับ
มันทุกงวดล่ะแต่มันเป็นสุย
ไม่ซุย
แม่น
เก้าสามมาอีกแล้วน้องวันนี้ก็ได้
แม่น
อืม
มันสิวนอยู่นี่ล่ะ วนจนออกพู้นล่ะเก้าสามนี่
ว่า วนไปวนมามันสิ
คิดว่า คิดว่า
โป้งปังเลยครับ
สิบ่มางวดนี้บ่
คิดว่าจะมา คิดว่าจะมาล่ะงวดนี้เก้าสามหกสามนี่
ครับ
งวดนี้สิหลวงพี่
แม่น
โอ้หลวงพี่มั่นใจได้อบัด
มันนั่นซื่อมันนั่นซื่อดอกเพราะว่านั่นหกสองออกแล้วออกอีกอยู่นั่นโอ้ยเงือดหลาย
ว่ามันสิมาอีกซ้ำเลย
หกสอง
วันนี้ งบหน่อยทุนหน่อยเพิ่นลงทุนตัวใดครับหลวงพี่
เก้าสามเก้าสามกับเก้าห้านี่ล่ะเก้าสามเก้าห้าก็มัก มักจะมักวิ่งมักรูดอะรูดเก้าโลด
ครับ มักวิ่งวิ่งเก้ารูดเก้า
แม่น
หนึ่งสิงหาคมนะครับพี่น้อง
วันนี้มีชุดพันคูณพันเงินบ่หลวงพี่
ไอ้ตัวลูกวงให้นี่ล่ะตัวลูกมักครับจะเน้นจะหนัก
จะเน้นจะนัก
แม่นจะเน้นจะหนัก
พันคูณพันเด้อพี่น้อง
ครับกลับหัวให้นำ
ตัวเน้นครับ
ตัวนี้มันตัวไหนครับตัวนี้
เก้าสามกับเก้าห้า
เก้าสามเก้าห้า
ตัวพันคูณพันบ่ครับ
แม่น
พันคูณพันนะครับ
หนึ่งสิงหาพันคุณพัน
บ่ไปใช้ดอกว่าซั่นหลวงพี่ว่ามันวนอยู่เลาะนี่ว่าซั่น
มันจะออกอยู่นั่นจั่งใดบุ หกสามหนึ่งมาออกหกสองสองหก หกสองออกไปแล้วออกอีกอยู่ แต่ว่าจะไปซื้อแล้วเลขตัวเก่าอยู่
วนหน้าวนหลังอยู่นี่ติ
อืม
ซื้อหน้าซื้อหลังอยู่นะครับพระอาจารย์
แม่น
มาเด้อเด้อพี่น้องบาดนี้เดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้เบิ่ง
ฝนก็ตก
ผู้ใดเข้ามาทีหลัง
แม่นเก้าห้าศูนย์ฮะ
ไป ให้เพิ่นไปเอางวดวันที่หนึ่งนี่จ้า
เก้าห้าศูนย์กับเก้าสาม เก้าห้าศูนย์กับเก้าสามเด้อตัดออกมาให้แล้วก็มีเก้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์กับเก้าสาม
เก้าสามเก้าห้าห้าศูนย์หกศูนย์หกสามหกห้า
เท่านี้
แม่น
นี่คันบ่มีเงินพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มบ่หลวงพี่
แม่น
ตัวใดพันคูณพันจ้า
เก้าสามกับเก้าห้า
เก้าสามเก้าห้าพันคูณพันเด้อ
เก้าสามเก้าห้าพันคูณพันเด้อพี่น้องเด้อ
เก้าห้าพันคูณพัน